ร้อนนะแดดอะแค่เนี้ยนะ แค่นิดนึงนะร้อน
ทำไมดูคมๆสักครู่
หยิบผิดแก้วปะวะ
วันนี้กิน
ปิดอันนี้ก่อน เปิดไฟได้ไหม
เปิดได้
ร้อนนะแดดอะแค่เนี้ยนะ แค่นิดนึงนะร้อน
ว่ามันล็อกจริงเปล่าทองจ้า
รู้แต่ว่าเวลาหนูจะล็อกรถหนูดูหลายทีมาก นี่ถือว่าเราโชคดี ก็ดูเป็นความปลอดภัยดีนะ
มีอันนี้ด้วยค่ะแม่ กินกาแฟหรือยังคะตอนเช้าๆกินกาแฟหรือยังคะตอนเช้าๆ
ก็ดูเป็นความปลอดภัยดีนะ
มีอันนี้ด้วยค่ะแม่
แต่มันก็มีวิตามินของมัน วิตามินซี
ถ้าสายแล้วมันมีแล้ว
มี ยู วี
ว่ามันล็อกจริงเปล่าทองจ้า
รู้แต่ว่าเวลาหนูจะล็อกรถหนูดูหลายทีมาก นี่ถือว่าเราโชคดี
ข้าวเกรียบปากหม้ออัญชันจ้า กรองแกรงกรองแกรง กินข้าวเสร็จก็กินสาคูกินข้าวเสร็จก็กินกาแฟนะคะข้าวเกรียบปากหม้ออัญชันจ้า สาคูค่ะ
พ่อมันไม่สวยหรอก
สวยขนมปากหม้อ
อ้าว
สาคูค่ะ อ่านะคะ
เออ
อืมใส่กาแฟ ซองนึงเลยเหรอ
ครึ่งซองเองของแม่ เพราะว่าจะเอาไอ้นั่นออก
มันก็แผลบ
มันหนีไปไหนหรอก
ๆอืมมันมีฟักทองอยู่ตรงนั้นนะ
เออ
ใส่กาแฟ ซองนึงเลยเหรอ
ครึ่งซองเองของแม่
กรองแกรงกรองแกรง กินข้าวเสร็จก็กินสาคูกินข้าวเสร็จก็กินกาแฟนะคะ
เพราะว่าจะเอาไอ้นั่นออก
มันก็แผลบๆ สายก็จะเป็น ยู วี นะ
แต่มันก็มีวิตามินของมัน วิตามินซี
ถ้าสายแล้วไม่มีแล้ว
มี ยู วี
อะไร
พอเราไม่พอเราล็อกรถใช่ป่ะ พอเราพอเราปลดล็อกรถแล้วเราไม่เปิดรถอ่ะมันล็อกของมันเอง
มันล็อกจริงเปล่าทองจ้า
อุ๊ยแต่ว่าเวลาหนูจะล็อกรถหนูดูหลายทีมาก นี่ถือว่าเราโชคดี
ฟักทองเหนียวนุ่ม มันล็อกจริงเปล่าทองจ้า
อุ๊ยแต่ว่าเวลาหนูจะล็อกรถหนูดูหลายทีมาก นี่ถือว่าเราโชคดี
กินกาแฟหรือยังคะตอนเช้าเช้า
ร้อนนะแดดอะแค่เนี้ยนะ แค่นิดนึงนะร้อน
ฟักทองด้วยนะคะ
เหมือนว่าถ้าเราลืมล็อกรถอย่างเงี้ยใช่ปะ
เราต้องดูนะว่า เหรอ
เออเพิ่งรู้นะเนี่ยเนี่ยมันล็อกของมันเอง
แล้วเปิดได้ไหมทีเนี้ย
เป็นระบบอัตโนมัติหรอ ก็เราก็ต้องเปิดมัน ก็ดีเหมือนกันนะ
ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม
ก็ดูเป็นความปลอดภัยดีนะ
มีอันนี้ด้วยค่ะแม่
แต่มันก็มีวิตามินของมัน วิตามินซี
ถ้าสายแล้วมันมีแล้ว
มี ยู วี เพราะว่าจะเอาไอ้นั่นออก
มันก็แผลบ
เพราะว่าจะเอาไอ้นั่นออก
มันก็แผลบ
ร้อนนะแดดอะแค่เนี้ยนะ แค่นิดนึงนะร้อน ร้อนนะแดดอะแค่เนี้ยนะ แค่นิดนึงนะร้อน ร้อนนะแดดอะแค่เนี้ยนะ แค่นิดนึงนะร้อน
กินกาแฟหรือยังคะตอนเช้าๆว่ามันล็อกจริงเปล่าทองจ้า
อุ๊ยแต่ว่าเวลาหนูจะล็อกรถหนูดูหลายทีมาก นี่ถือว่าเราโชคดี
สายก็จะเป็น ยู วี นะ อ้าวนะคะ ทำไมดูขมๆสักครู่
หยิบผิดแก้วเหรอ
วันนี้กิน
ปิดอันนี้ก่อน เปิดไฟได้ไหม
เปิดได้ อะไร
พอเราไม่ พอเราล็อกรถใช่ป่ะ พอเรา พอเราปลดล็อกรถแล้วเราไม่เปิดรถอ่ะ มันล็อกของมันเอง
มาให้แม่หน่อย บนหลังตู้เย็นอ่ะ สักครู่ค่ะ
ก็ดูเป็นความปลอดภัยดีนะ
มีอันนี้ด้วยค่ะแม่
ของพ่อก็ไม่สวยหรอก
สวยขนมปากหม้อ
เออ
ใส่กาแฟ ซองนึงเลยเหรอ
ครึ่งซองเองของแม่ เออ
ใส่กาแฟ ซองนึงเลยเหรอ
ครึ่งซองเองของแม่
กรอง